โอเค เดี๋ยวไปตัวต่อไปกัน ตัวต่อไปในวันนี้หลายๆคนอาจจะรอตัวนี้อยู่นะครับ เป็น DAC พกพารุ่นใหม่ที่ไม่สนใจ เอ็ม คิว เอ มีใครสนใจอยู่บ้าง ทำไมถึงต้องไม่สนใจ เอ็ม คิว เอ เพราะว่าอย่างที่บอกตอนนี้ เอ็ม คิว เอ มันเริ่มค่อยๆ ค่อยๆหาทางลงอ่ะ มันค่อยๆ ขนาดค่อยๆจะถูกพูดถึงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะครับ โดยเฉพาะทาง Tidal เนี่ยเขาให้บริการ stream แบบ Hi-Res แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้จะสนใจ เอ็ม คิว เอ ไปทำไมใช่ไหม ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ในปีนี้ของทาง Fosi Audio นะครับ Fosi Audio รุ่น ดี เอส สอง นะครับ ดี เอส ทู ตัวนี้บอกท่านผู้ชมไปนิดนึงนะครับ ถ้าท่านผู้ชมจะไปหาซื้อนะในตลาดเนี่ย ท่านผู้ชมอาจจะสับสนนิดนึงว่าตัว ดี เอส ทู เนี่ยรุ่นแรกอะตัว ดี เอส ทู มีสองรุ่นนะ ถ้าท่านผู้ชมจะซื้อตัวรุ่นที่ผมแนะนำวันนี้ มันจะเป็น ดี เอส ทู แล้วมันจะต้องห้อยด้วยว่าเป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ เพราะถ้าเป็น ดี เอส ทู เดิมๆเนี่ย ตัว Fosi ดี เอส ทู เดิมอะสเปคมันจะใช้ชิป DAC อี เอส เก้าศูนย์หนึ่งแปด เค ทู เอ็ม นะ มันจะไม่ใช่ชิป DAC ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ตัวเดิมตัว ดี เอส ทู เดิมนะ ถ้าเราไปหาดูในช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยมันยังมีขายอยู่นะครับ มันจะใช้ชิป อี เอส เก้าศูนย์หนึ่งแปด เค ทู เอ็ม ขอให้รู้ไว้นะครับว่าตัวนั้นคือรุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่าแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักก่อนว่า ไอตัวรุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ของตัว Fosi เนี่ยนะครับ ของตัว Fosi Audio ดี เอส ทู สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ตัวนี้มีอะไรเป็นจุดเด่นบ้างนะครับ Fosi ดี เอส ทู เนี่ยเนี่ยมันจะต้องมีกำกับชื่อรุ่นแบบนี้นะครับว่าปีเนี่ย ดี เอส ทู ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ New Mini ยู เอส บี DAC Headphone Amp เป็น DAC Amp นะครับ เป็น DAC Amp พกพา เดี๋ยวให้ดูขนาดนะ ตัวเล็กมาก ตัวเล็กมาก ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นคืออะไรครับ จุดเด่นท่านผู้ชมเห็นตามภาพนี้เลยหนึ่งนะครับหนึ่งมันให้ output ทั้ง Single End แล้วก็ Balance เห็นไหม เดี๋ยวนี้ DAC รุ่นใหม่ๆ ชอบชอบมาแบบนี้ คือมี output ทั้ง Single End แล้วก็ Balance นะครับ ตัวนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เลือกใช้ชิป DAC ตระกูลนี้ ซี เอส สี่สามหนึ่งสามหนึ่ง สองตัว คุ้นๆไหมครับ DAC พกพาตัวไหนที่ผมเคยพูดถึงไปแล้ว แล้วใช้ชิปตัวนี้บ้างครับ ซี เอส สี่สามหนึ่งสามหนึ่ง สองตัวก็คือ Tempotec Sonata บี เอช ดี Pro ตัวเมื่อกี้นั่นเองไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวทองทองเมื่อกี้นะครับ ที่แนะนำบอกว่าให้ใช้กับหูฟังของสู้หลินเหนียวได้นะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ใช้ชิป DAC Cirrus Logic นะครับ ซี เอส สี่สามหนึ่งสามหนึ่ง สองตัวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้รองรับ sampling rate ถึง สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ ดี เอส ดี สองห้าหก ก็เหลือเฟือแล้วแหละนะครับ สามารถใช้งานได้กับทั้ง iOS Android Mac แล้วก็ Windows คือใช้ได้ทั้งกับสมาร์ทโฟน แล้วก็ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ อีกจุดเด่นหนึ่งเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ Output Single End นะครับ ได้ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิวัตต์ที่ สามสิบสอง โอห์ม แล้วก็ช่อง balance Output ได้ ห้าร้อยสิบ ห้าร้อยสิบ มิลลิวัตต์ ที่ สามสิบสอง โอห์ม ถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกนะ ใครเคยเล่น DAC เครื่องเล่นเพลง Walkman Sony เอ หนึ่งร้อย เอ ห้าสิบ พวกนั้น เอ หนึ่งร้อย เอ ห้าสิบ เอ สี่สิบ ของ Sony นะ กำลังขับทางช่อง Single End Out เนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า มิลลิวัตต์นะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิวัตต์ที่ช่อง สามจุดห้า Single End นะครับ ช่อง balance ห้าร้อยสิบ มิลลิวัตต์ บอกเลยว่าเป็น DAC DAC amp พกพา ตัวหนึ่งเลยที่มีกำลังขับตรงช่อง balance output เนี่ยแรงมาก ๆ ที่สุดในตลาดตัวนี้นะครับ ผมไปหาข้อมูลมานะท่านผู้ชม ตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบกันนะ ไอ้ Fosi ดี เอส ทู อ่าเดี๋ยวผมให้ดูหน้าจอที่ผมจดไว้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ให้ดูโพยเลย ให้ดูโพยที่จดเอาไว้นะ เนี่ยให้ดูมันจะได้เห็นตัวเลขเทียบกันนะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ นี่นี่ให้ดูโพยให้ดูโพย เนี่ยที่ผมจดไว้ท่านผู้ชม Fosi ดี เอส ทู สองพันยี่สิบสี่ ใช่ไหม ช่อง Single End นะสามสองโอห์มหมดเลยนะ เราอ้างอิงที่หูฟัง สามสิบสอง โอห์มนะครับ ช่อง Single End ของ Fosi ตัวเนี้ยนะครับ นี่ขอไปก่อน นี่ ร้อยสามสิบ มิลลิวัตต์ที่ Single End ห้าร้อยสิบ มิลลิวัตต์ที่ Balance Out ตัว Tempotec Sonata บี เอช ดี Pro นะครับ ร้อยยี่สิบ มิลลิวัตต์ที่ Single End สองร้อยแปดสิบ มิลลิวัตต์ที่ Balance Out ไอตัว Cayin อาร์ ยู เซเว่น เนี่ย ตัวละหมื่นนะครับ Output Single End ร้อยหกสิบ มิลลิวัตต์อ่ะอันนี้เยอะกว่านิดนึงนะเยอะกว่า Fosi นิดนึง แต่ตรง Balance Output เนี่ย สี่ร้อย มิลลิวัตต์นี่ถือว่าเยอะแล้วนะครับ ขับพวกหูฟังแบบ สามร้อย โอห์มของ Sennheiser ได้อะแต่ Fosi เนี่ยมันไปถึง ห้าร้อยสิบ อ่ะ ห้าร้อยสิบ มิลลิวัตต์ คราวนี้ก็เลยตอบคำถามแรกว่าในราคา สองพัน นิดๆ เท่ากันกับไอตัวเนี่ย Tempotec เนี่ยนะครับ ตัว Tempotec มี เอ็ม คิว เอ ตัวนี้ถอดรหัส เอ็ม คิว เอ ได้นะครับ เอ็ม คิว เอ ได้ สองพัน กว่าบาทเหมือนกัน มี Output ทั้ง Balance ทั้ง Single End เหมือนกัน ตัวนี้ถอด เอ็ม คิว เอ ได้ ใช้ชิป DAC ตัวเดียวกันด้วยนะ ซี เอส สี่สามหนึ่งสามหนึ่ง ใช้ชิปคู่นะครับ Cirrus Logic ซี เอส สี่สามหนึ่งสามหนึ่ง ตัวนี้ถอด เอ็ม คิว เอ ได้ ตัวนี้ถอด เอ็ม คิว เอ ไม่ได้ แต่ Output หูฟังแรงกว่า ให้ดูให้ดู box unbox กันง่ายๆนะ ตัวมันเป็นนี้หน้าตาแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูขนาดเทียบกัน เล็กกว่าเล็กกว่าเขาเพื่อนเลยนะ Cayin อาร์ ยู เซเว่น ตัวใหญ่กว่าเขาเพื่อนเลยนะครับ Tempotec Sonata บี เอช ดี Pro นี่เป็นตัวนี้ Fosi DS ทู สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ให้ดูตัวจริงกันนะครับ นี่นี่นี่ Output มีทั้ง Single End แล้วก็ Balance นะครับนะแล้วก็ Input ไม่มีอะไรเลย ยู เอส บี ช่องเดียว ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเป็นโลหะนะครับ เป็นอลลอย แล้วก็มี Volume Control ตัวนี้เป็น Hardware Volume Control นะครับ สามารถปรับ Volume ได้ที่ตัวมันโดยตรงนะครับ นี่มี Volume ในตัวนะ ก็คล้ายๆกันนี่เลย คล้ายๆกับ Tempotec เลยนะ Tempotec ก็มี Volume ในตัวนะ Output เนี่ย พูดง่ายฟังก์ชันนี่มันเทียบเคียงกันเลยนะ เนี่ยใช้ชิปตัวเดียวกันด้วยนะ ฟังก์ชันมันเทียบเคียงกันเลยอ่ะให้ดูนะครับ ราคาก็สูสีกันนะ แต่ตัวนี้ถอด เอ็ม คิว เอ ได้ ตัวนี้ตัวนี้ถอด เอ็ม คิว เอ ไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะ ก็ตัวนี้มีไฟแสดงสถานะนะครับนี่ไฟตัวนี้ก็จะบอก sample rate ที่มันเล่นอะไรอย่างนี้นะ สถานะการเชื่อมต่อ ยู เอส บี อะไรก็ง่ายๆแบบนี้นะครับอุปกรณ์ที่ให้มาด้วยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ มีแค่นี้ เป็นสาย ยู เอส บี ซึ่งหน้าตาดูดีเลยนะ แล้วก็ตัวแปลงจาก Type C เป็น Type A นะ นี่ให้ตัวแปลง Type C เป็น Type A เอาไว้เสียบกับคอม คอมบางตัวมันยังเป็น Type A อยู่ใช่ไหม ก็เสียบอันนี้เขาให้มาด้วยกันเลยนะครับ แล้วดูสาย เป็นสายแถมที่หน้าตาดูดีอะแต่สุดท้ายแล้วผมก็เปลี่ยนสายอยู่ดีนะ เพราะเรามีสายอยู่แล้วนะเป็นแต่เป็นสายแถมที่หน้าตาดูดีไหมให้ท่านผู้ชมพิจารณานะครับนี่อันนี้คือ accessory อุปกรณ์ที่ให้มาด้วยนะครับเนี่ยอุปกรณ์มาตรฐานที่ให้มาด้วยกันนะครับ กับตัว DS ทู สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้แนะนำก่อนว่ามันตัวนี้เนี่ยมันไม่รองรับไมโครโฟนนะครับ บางคนจะถามว่า DAC Amp ไปใช้กับพวกหูฟังที่มีไมโครโฟน ตัวนี้รับไมโครโฟนไหมตัวนี้ไม่รับนะครับ ในคู่มือเขาบอกไว้ชัดเจนเลยนะครับ คู่มือเขาบอกไว้ชัดเจนเลย ซี เอส สี่สามหนึ่งสามหนึ่ง นะเป็น Dual นะ DAC คู่นะครับ DAC คู่แล้วก็ confirm ว่า Output เนี่ย Output เป็น balance แล้วก็ Single End นะกำลังขับก็ตามนี้เลยนะครับกำลังขับก็ตามนี้เลยนะครับ สเปคให้ดูสเปคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ทั้งเรื่องกำลังขับการรองรับนะหูฟังเขาเนี่ยเขาบอกเนี่ย recommend headphone impedance เนี่ยตั้งแต่ สิบหกถึงสามร้อย โอห์มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมใช้แน่นอนเนี่ยผมเอาผมได้ลองเอาเสียบตัวนี้ด้วยนี่นี่หูฟัง full size ตัวเก่งของผมนะครับ Sennheiser เอช ดี หกสิบ เอส สอง ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าไอ้เจ้านี่ขับกระจาย ขับกระจายนะครับสามร้อยโอห์ม Sennheiser ตัวนี้ไอ้หูเนี่ยไอ้ DAC Head Head เนี่ยตัว DAC Amp ตัวแค่เนี้ย ขับ Sennheiser สามร้อย โอห์มออกสบายๆนะครับ ผมลองมาแล้วนะแล้วก็ตัว indicator ตรงไฟตรงแสดงผลตรงนี้นะครับ มันจะบอก sample rate ที่เราเล่นนะ ในคู่มือเขาจะบอกไว้ตามนี้นะครับ ถ้าเป็นสีแดงนะครับ ถ้าเป็นสีแดงก็คือเป็นสัญญาณ พี ซี เอ็ม ที่ สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์นะครับ หรือต่ำกว่านั้น สมมุติเราเล่นไฟล์ที่เป็น สิบหก บิต สี่สิบสี่จุดหนึ่ง เนี่ย มันจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้าเป็นไฟล์ High Res นะครับ ตั้งแต่ สี่สิบแปด ถึง เก้าสิบหก เค ถ้าเป็น พี ซี เอ็ม มันจะเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าเป็น วันนี้อะไรแล้วก็โฟกัสยากฮะถ้าเป็นไฟล์ตั้งแต่ เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ขึ้นไปนะครับ นะครับ มันจะเป็นสีเหลือง นะ ถ้าเป็น ดี เอส ดี ไม่ว่าจะเป็น ดี เอส ดี หกสิบสี่ ดี เอส ดี หนึ่งสองแปด ดี เอส ดี สองห้าหก มันจะเป็นสีฟ้านะครับ สีน้ำเงินนั่นแหละ สีน้ำเงินนะครับ แค่นี้วิธีใช้งานง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ เดี๋ยวขอถือโอกาสต่อใช้งานให้ดู แล้วก็อาจจะเปิดให้ฟังคร่าวๆนะครับ แต่ว่าการเปิดให้ฟังตอนนี้มันจะเป็นการต่อแบบต่อเข้าชุด preamp นะ มันก็อาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้ลองหูฟัง ผมไม่รู้จะลองยังไงนะ แต่ผมเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับว่า อ่าเมื่อเทียบกับไอเนี้ย เทียบกับ DAC ที่มีคุณสมบัติใกล้ๆกันนะครับ อย่าง Tempotec Sonata บี เอช ดี Pro ตัวเนี้ย เสียงสองตัวนี้ต่างกันยังไง เอางี้แล้วกันนะครับ ตัว ตัว Fosi ตัวนี้นะครับ ตอนแรกผมก็ไม่ไม่ค่อยมั่นใจ Fosi นะ เพราะว่าปกติเนี่ย Fosi เขาจะเก่งพวกพวกแอมใช่ไหม แต่ตอนนี้มาทำ DAC ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำ DAC ได้ดีแค่ไหนนะ อันนี้ต้องบอกกันตามตรงนะ ก็ตอนแรกพอมาฟังดูปุ๊บ เออ มันมันมีสไตล์ของเขาฮะ ถ้าเทียบ Tempotec นะผมบอกหลายครั้งแล้ว Tempotec นะมันออกแนวนุ่มนวลนะครับ ไอตัว ดี เอส ทู ตัว สองพันยี่สิบสี่ ตัว ดี เอส ทู ของ Fosi ตัวเนี้ย เสียงมันจะออกแนวคมชัดเคลียร์เคลียร์นะครับ ชัดเจน เสียงทุ้มมีหัวเสียงคมชัดนะครับ หนักแน่น ออกไปทางแบบคมชัดหนักแน่นนะครับ ในขณะที่ไอ Tempotec ตัวนี้จะฟังดู soft กว่า โดยรวมภาพรวมมันจะละมุนละมุนหน่อย แต่ว่าโดยโดยโดยแต่เวลาผมบอกว่าตัวนี้ soft ตัวนี้คมชัดตัวนี้ละมุนเนี่ยท่านผู้ชมอย่าตีความว่า มันเป็นเรื่องว่าใครเสียงดีกว่าใครนะ ผมบอกเลยว่า DAC ราคาเนี้ยราคาสูสีกันแบบนี้แล้วยิ่งใช้ชิป DAC ใช้เทคโนโลยีคล้ายๆกันอย่างเงี้ยเสียงไม่หนีกันหรอกครับ มันเป็นสไตล์มันเป็นสไตล์ไอตัว Tempotec ออกไปนุ่มๆ ใครอยากจะฟังแบบเหมือนกับดูภาพที่ผ่านฟิลเตอร์หน่อยๆ Tempotec นะครับ แต่ใครชอบชัดๆ ชัดๆ เสียงเคลียร์เลยนะครับ เบสคมๆ กระชับกระชับ ต้องมาตัว Fosi ชัดเจนกว่านะครับ ก็ผมลองขับหูฟังอย่างที่บอกนะ ไอ้พวก in-ear เนี่ยขับกระจายหมด ไอ้ตรง balance output เนี่ยผมขับเนี่ย Sennheiser เอช ดี หกสิบ เอส สอง สามร้อย โอห์มช่องทางช่อง balance นะ ทางช่อง balance เนี่ย โอ้โห เหลือเฟือ ผมได้ลองกับพวกอัลบั้มที่มัน gain ต่ำๆนะครับ พวก Sheffield Lab พวก Reference Recording เนี่ย ปกติพวกเนี้ย gain มันจะมาเบาอยู่แล้ว แล้วถ้าหูฟังแรงมันไม่พอเนี่ย เราจะเจอว่าบางทีเร่งๆไปปุ๊บเร่งจนสุดแล้ว ได้แค่นั้นแหละ ไปต่อไม่ได้แล้ว ไอ้นี่เร่งไม่ต้องสุดครับ ขับ เอช ดี หกสิบ กระจายนะครับ กระจายเลยนะครับ ก็อันนี้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ หรืออย่างอย่างผมลองเอาสองตัวนี้สองตัวนี้ไปเทียบกันนะไอตัว Tempotec Sonata บี เอช ดี Pro กับว่าตัว Fosi DS ทู อ่า สองพันยี่สิบสี่ ตัวเนี้ย ถ้าเราไปฟังอัลบั้มที่มันรายละเอียดเยอะๆ แล้วก็ gain ไม่ค่อยสูงมากนะ อย่างอัลบั้ม Center Stage ถ้าท่านผู้ชมดูไลฟ์มาทุกตอนเนี่ย อัลบั้ม Center Stage ของของสังกัด Wilson Audiophile เนี่ยหนึ่งเลยเป็น ดี เอส ดี รายละเอียดดีมาก สมดุลเสียงโดยรวมดีมากอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ gain ค่อนข้างต่ำนะครับ ถ้าไปดูเลเวลเนี่ย คือเขาเขาจะเว้นให้เผื่อ headroom ให้ dynamic เยอะ เพราะฉะนั้น gain จะมาเบามาก สองตัวนี้เนี่ยผมฟังกับสองตัวนี้นะ ผมชอบเสียงที่ได้จาก ดี เอส ทู มากกว่านะ เพราะว่ามันเคลียร์ มันฟังแล้วมันเคลียร์ อย่างที่บอก ถ้าถ้าถ้าต้นทางมันไม่ต้องการ คือถ้ามัน mix มา balance เสียงมาดีตั้งแต่ต้นเนี่ย ตัว DAC เราไม่ต้องการให้ DAC มันช่วยกลบเกลื่อนนะ ตัว DAC ที่พยายามเปิดเผยรายละเอียดไปมากๆ กลับฟังดีกว่า เพราะฉะนั้นอย่างอัลบั้ม Center Stage ที่ผมเคยแนะนำไปเมื่อ สองสาม คลิปก่อนนะครับ ฟังกับเนี่ยไอตัว Fosi ตัวเนี้ยออกมาเสียงดีกว่า โดยรวมผมออกมาผมชอบมากกว่าตัว Tempotec นะ เพราะว่ามันเคลียร์ มันเหมือนกับเราฟัง Amp Solid State ที่มันที่มันแบบเสียงสะอาดสะอาดอะทำนองนั้นนะครับทำนองนั้นก็อันนี้มาแนะนำคร่าวๆ เดี๋ยวจะลองเล่นให้ฟังดีไหม มันจะไม่ค้าง เออผมเอาต่อทางช่อง Balance Out นะครับ ไปเข้าชุด Preamp แล้วเดี๋ยวจะต่อออก Audio Interface ให้ลองฟังคร่าวๆกันแล้วกันนะครับ ให้ลองฟังคร่าวๆว่าแนวเสียงมันประมาณไหนนะ แต่อาจจะไม่ได้เปรียบเทียบอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าหลักๆ ผมบอกเลยท่านผู้ชม เวลาเราต่อ Line Out ออกมาอย่างเงี้ยกับเวลาเราต่อเข้าหูฟังเนี่ย เสียงมันก็ต่างกันอีกนะ เพราะว่า load มันไม่เหมือนกันนะครับนะอธิบายคร่าวๆแบบนี้เนาะนี่นี่ให้ดูเวลาเราเสียบใช้งานนะครับ ผมใช้สายของ ดี ดี Hi-Fi นะครับ สายเส้นเดิม เส้นเก่งเจ้าประจำนะเวลาเสียบกับ ยู เอส บี Audio Player Pro นะ ผมใช้แอปตัวนี้เล่นใน Android นะครับ ให้ดู status ของเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ ชัดๆหน่อย เดี๋ยววันนี้ลองเปิดให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับ อย่างอัลบั้มนี้อัลบั้มนี้เปิดได้ Secret Island ที่คราวที่แล้วเราลองไฟล์ที่เราลองว่าสาย Optical เสียงเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยจำได้ไหมเพลงนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ฟังคร่าวๆ เดี๋ยวผมเร่ง volume ก่อน เช็คเสียงเช็คเสียงเร่ง volume ก่อน ต้องเร่ง volume ให้สุดนะครับ เพราะว่าเราจะไปปรับเสียงที่ preamp นะ อ่ะโอเค เดี๋ยวให้เปิดฟังคร่าวๆกันให้ดูแนวเสียงนะ ว่า DAC ตัวเล็กๆที่เสียงมันออกเคลียร์ๆเนี่ยมันจะได้ประมาณไหนนะครับ ผมเร่ง volume ให้สุดนะ เสียงไม่เลวนะว่าว่าไหมครับเสียงไม่เลวนะ อ่าลองไปฟังอัลบั้มอย่าง ที่มีเสียงร้องดูบ้างแล้วกันนะเอาอย่างนี้อย่างนี้ Western Hero คนชอบเยอะเลยนะ ลองไปฟังคร่าวๆนะให้ฟังดูเป็นไอเดียอันนี้เป็นยังเป็นไฟล์ สิบหก บิต สี่สิบสี่จุดหนึ่ง อยู่นะครับ
In the morning he rode in a white overcoat, on a black horse so fiery and proud. His face showed the misery of too many miles, and he groaned when he tried to dismount.
The town folks come running, and some of them cussin', watched as the stranger fell down. 'Cause the blood from a bullet wound deep in his side was a-running out onto the ground. And we thought he was Jesse James. Well, we thought he was Jesse James. It was an honest mistake anybody could make. He looked like the outlaw to me. We thought he was Jesse James. And some village wag said, well, let's look in his bag. We'll see what this stranger's about. So we emptied his saddlebags out on the sidewalk, and a leather-bound Bible fell out. And the rest of the goods in his bag was a new Colt revolver and a hundred in gold. But the name on his Bible stood right out to libel. It was written in letters too bold. And it said he was Jesse J. So we thought he was Jesse James. It was an honest mistake anybody could make. He looked like the outlaw to me. We thought he was Jesse James. We took him to a place past the old city gate, to a hill overlooking the town. Without judge or jury, we strung him from the dead tree, hung him up before he come around. Then Billy come running, out of breath, said we'd done him, the new circuit preacher named Jones. Someone said, God bless me, the man's name was Jesse. Well, how was we ever to know? 'Cause we thought he was Jesse James. Well, we thought he was Jesse James. It was an honest mistake anybody could.
คุณวสุบอกว่า เนียนใช้ได้เลยครับ แจกแจง แจกแจงก็ดี โทนเสียงฟังได้นานไม่จัดจ้านดุลก็ดีครับ แต่นี่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเวลามันต่อ line out กับเวลามันขับหูฟังเราเนี่ยมันอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้าง เพราะว่าสัญญาณ line out เนี่ย การเห็นมองเห็น load ของตัวตัวเนี้ยนะครับ มันกับเวลามันมองเห็นหูฟังเนี่ยมันจะต่างกันอยู่บ้างนะครับ มันจะต่างกันอยู่บ้าง แต่ว่ามันโทนนี่แหละ มันโทนโทนนี่แหละ เพราะว่า เวลาเจอหูฟังกับเวลาเจอ load ที่เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ ต่อให้ฟังคร่าวๆเอาแนวเสียง แล้วก็จะให้เห็นการทำงาน เดี๋ยวไปลองฟังอัลบั้มที่เป็น ดี เอส ดี ดูบ้างนะครับ เออแล้วก็อย่างที่บอกไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดสมมุติไฟล์เพลงเราดีอยู่แล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แต่ถ้า อย่างที่บอกถ้าเราไปฟังไฟล์ที่มันแบบว่าเพลงทั่วๆไปเพลงตลาดตลาดเนี่ยมันอาจจะฟ้องบ้างนะครับเนี่ยให้ฟัง ดี เอส ดี อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีฟ้านะเห็นไหม
Georgia, Georgia, the whole day through. Just an old sweet song keeps Georgia on my mind. Georgia,
ลองให้ฟัง ดี เอส ดี อีกแนวหนึ่งครับ เป็นแนวแบบ
Georgia,
เพลงร้องในโบสถ์นะครับ ลองดู ความกว้างของเวทีเสียงอะไรเงี้ยนะครับ
a song
การแยกแยะรายละเอียดเสียงร้องนะครับ ที่มันมีคนร้องเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะครับแล้วลองฟังดูว่า
comes out sweet and clear.
มันเป็นประมาณไหนนะ เดี๋ยวไปลองฟัง ดี เอส ดี หนึ่งสองแปด กันบ้างครับ เมื่อกี้เราลองเล่น ดี เอส ดี หกสิบสี่ กันไปนะ ให้ดูว่า DAC ตัวเล็กมันมันเล่นได้จริงไหมนะครับ